วิดีโอรีวิวหนังสือกลับมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววิดีโอเนี้ยไฟจะมารีวิวหนังสือเรื่องหนึ่งที่กระแสแรงมาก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 แบบไม่พูดถึงไม่ได้เลยจะดา เล่มเนี้ยคือเล่มที่หนึ่งนะคะ Fourth Wing ฝรั่งรีวิวกันเยอะมาก แต่ว่าฝ้ายยังไม่ค่อยเห็นคนไทย เอาจริงๆยังไม่เคยเห็นคนไทยมารีวิวเท่าไหร่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังละกัน แต่วิดีโอเนี้ยไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีสปอย Fourth Wing เนี่ยเป็นหนังสือเล่มแรกนะคะในซีรีส์ The Empyrean ฝ้ายรู้สึกว่าเขาจะมีทั้งหมด ห้า เล่มมั้ง แต่ตอนนี้ออกเล่มหนึ่งมาแล้วนะคะ Fourth Wing แล้วก็เล่ม สอง Iron Flame ซึ่งเพิ่งจะอ่านจบทั้งสองเล่ม คือจริงๆเล่มนี้อ่านจบมาเดือนหนึ่งแล้ว แต่ว่าเล่มนี้เพิ่งจะอ่านจบมาได้ไม่กี่วัน ถามว่ามันสนุกมากเหมือนกับที่กระแสเขาปั่นๆกันไหม ในความรู้สึกส่วนตัวของฝ้ายนะ ฝ้ายว่าสนุกมาก ชอบมาก ฝ้ายให้ ห้า ดาวเต็มเลย แต่ขอ disclaimer ก่อนนะคะว่ารสนิยมในการอ่านหนังสือหรือว่าความชอบในแต่ละเรื่องราวเนื้อหาเนี่ยมันเป็นรสนิยมส่วนตัวนะ คนนึงบอกว่าสนุกอีกคนนึงอาจจะบอกว่าไม่สนุกก็ได้ มันก็เหมือนกับการทานอาหารอะเออบางคนบอกอร่อย บางคนบอกไม่อร่อย แต่กระแส คนส่วนมากนะคะที่อ่านหนังสือเล่มเนี้ยเขาบอกว่าเออมันสนุกฝ้ายเองก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นด้วยนะคะ ที่อ่านแล้วรู้สึกว่าเออมันสนุกมากอะจนอยากที่จะมาเล่าต่อมาแนะนำต่อละกัน เดี๋ยวจะเล่าถึงเนื้อหาคร่าวๆนะคะ ของเล่มแรกก่อนละกัน Fourth Wing นะ อย่างที่บอกไปไม่มีสปอยนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัว หนังสือเล่มนี้เป็นแนวแฟนตาซีนะ ที่มีเนื้อหา สิบแปด บวก ฉะนั้นไม่เหมาะกับเยาวชนนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบแฟนตาซีทั่วๆไปแหละ ที่จะมีการต่อสู้ รบราฆ่าฟัน ขี่มังกร มี magic มีเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยประปรายนิดหน่อย และที่สำคัญก็คือมีฉากรักโรแมนติกแบบ ถึงได้บอกว่าไม่เหมาะสำหรับเยาวชนนะคะสิบแปด บวกนะเล่มเนี้ย ฝ้ายว่าหนังสือเล่มนี้เป็น gateway ที่ดีมากๆสำหรับคนที่ปกติแล้วอ่ะอ่านแนวรักโรแมนติกเหมือนฝ้ายอย่างเงี้ย แต่อยากที่จะลอง shift ดูมาอ่านแนวแฟนตาซีดูมั่ง เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ คือดูสิ เล่มหนาขนาดเนี้ย คือหนึ่งในสี่เล่มอ่ะก็เป็นการอธิบายเกี่ยวกับความรักความโรแมนติก ความโหยหา ความเร่าร้อน อารมณ์แบบ enemy to lovers หรือว่าจากศัตรูกลายไปเป็นคนรักอะไรประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างครบรสเลยนะ มีทั้งแนวบู๊แนวต่อสู้ฆ่าฟัน มีความตลกนิดๆ แต่ก็ไม่ใช่ตลกแบบโหขำกากอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นความตลกแบบ witty อะความตลกแบบ sarcastic หรือว่าแบบมีแนวเสียดสีเหน็บแนมอะไรประมาณนี้ค่ะ เนื้อหาย่อๆของหนังสือเล่มนี้นะ ก็เรื่องราวจะถูกเล่าแล้วก็บรรยายออกมาจากมุมมองของนางเอกนะคะ ที่ชื่อว่า Violet Sorrengail คือจากในหนังสือเนี่ยเขาบรรยายบุคลิกลักษณะของนางเอกเอาไว้ว่าเป็นสาวแบบตะเล็กตะน้อยบอบบาง fragile มีความเป็นหนอนหนังสือฉลาดมาก setup ของเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือ เมืองเนี้ยตกอยู่ในสถานการณ์สงครามมาเป็นเวลาแบบหลายร้อยปีแล้วอะแล้วเมืองเนี้ยเมืองที่นางเอกอยู่อะมีชื่อว่าเมือง Basgiath นะ แล้วเมืองเนี้ยก็จะมีวิทยาลัยที่ชื่อว่า Basgiath War College ซึ่งเป็นวิทยาลัยที่เตรียมตัวให้นักศึกษาที่จบการศึกษาเนี้ยเข้าสู่สงคราม คือโดยปกติอะในวิทยาลัยอะมันก็จะมีคณะแบบอักษรศาสตร์นิเทศ engineer อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ในวิทยาลัยเนี้ยก็คือเขาต้องการที่จะ prep นักศึกษาให้ออกไปเข้าสู่โหมดสงครามอะมันก็จะมีแค่คณะ rider หรือว่านักขี่มังกร คณะ infantry หรือว่าทหารราบ คณะ scribe หรือว่าฝ่ายจดบันทึกประวัติศาสตร์เหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็คณะ infirmary อ่ะเป็นแบบอารมณ์คล้ายๆแบบแพทย์อะไรอย่างเงี้ยหน่วยพยาบาล คือเตรียมพร้อมสำหรับออกไปสู่สงครามโดยเฉพาะเลย แล้วนางเอกเนี่ยคือมีความเป็นหนอนหนังสือเป็นสาว nerd nerd เปราะบางคนหนึ่งคือทั้งชีวิตนางเตรียมตัวมาเพื่อที่จะเข้าสู่คณะ scribe หรือว่าฝ่ายจดบันทึกต่างๆใช่ปะแต่ด้วยเหตุผลบางประการอะ Violet ถูกแม่ของตัวเองที่เป็นนายพล หรือว่านางพลไม่สำคัญ ถูกแม่ตัวเองเนี่ยบังคับให้เข้าสู่คณะ Rider หรือว่าคณะผู้ขี่มังกร คือเป็นที่รู้กันในเมืองเนี้ยว่าใครจะเข้าสู่คณะนี้ได้จะต้องมีความแบบ strong มากๆ จะต้องแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงตายสูงมากๆ ตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกเข้าไปสู่คณะนี้แล้วอะทุกคน คือแบบด่านแรกอะเขาจะเรียกว่าการ cross parapet ใช่ปะหรือว่าการเดินข้ามแบบกำแพงอะในหนังสือเขาอธิบายเอาไว้ว่าเป็นแบบกำแพงสูงกี่ฟุตไม่รู้อะแล้วก็เป็นทางเดินแบบแคบๆอะแล้วผู้เข้าสมัครอะก็คือจะต้องเดินแบบ balance ตัวเอง ข้ามไอสันกำแพงอันเนี้ยไปสู่รั้ววิทยาลัยให้ได้โดยที่ไม่ตกลงมาตาย แล้วพอผ่านเข้ารั้ววิทยาลัยไปได้อะเขาก็จะได้ชื่อว่าเป็นนักศึกษาทหารของวิทยาลัยนี้ แล้วการที่จะมีชีวิตรอดอยู่ในรั้ววิทยาลัยนี้ได้ก็คือเป็นอะไรที่แบบ natural selection สุดๆ เพราะว่าเราสามารถที่จะตายได้ทุกเมื่อ เพื่อนร่วมคณะสามารถที่จะแบบฆ่าเราตายได้ตลอด เพราะว่าสิ่งที่ถูกส่งต่อถูกสอนกันต่อๆมา ก็คือคนที่อ่อนแอก็ควรจะต้องตายไป ไม่ควรที่จะต้องมาอยู่เป็นตัวถ่วงของเพื่อนร่วมคณะแล้วคือทุกคนคิดดูว่านางเอกอะในเรื่องบรรยายไว้ว่าเป็นสาวตัวเล็กตัวน้อย เป็นคนเปราะบาง เราจะต้องเข้าไปแบบฝ่าฟันอยู่กับกลุ่มผู้ขี่มังกร จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันแบบผ่านด่านต่างๆ ไปให้ได้อะแต่นางเอกเองอะก็คืออาศัยความฉลาดของตัวเองอะเอามาเป็นตัวที่ช่วยให้ชีรอดชีวิตเข้ามาได้ แล้วพอผู้เข้าสมัครอะสามารถที่จะผ่านด่านเหล่านี้ไปได้ แล้วเข้าไปอยู่ในรั้ววิทยาลัยแล้วใช่ปะเขาก็จะถูกแบ่งออกมาเป็นหน่วยๆอะค่ะ ซึ่งในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่าถูกแบ่งออกมาเป็น wing หรือว่าเป็นปีก ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ได้ไปอยู่ที่ปีกที่สี่นะคะ หรือว่า Fourth Wing ก็คือตามชื่อของหนังสือเลย ซึ่งพระเอกเนี่ยก็เป็นหัวหน้าของปีกที่สี่นี้ด้วย อย่างที่บอกไปตอนต้นนะว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ enemy to lover คือพระเอกเนี่ยชื่อ Xaden Riorson คือเกลียดแม่นางเอกมากๆ แล้วนางเอกเองอ่ะก็ถูกเตือนมาแล้วจากพี่สาวของตัวเองว่าพยายามหลีกเลี่ยงผู้ชายคนนี้ เพราะว่า he จะพยายามฆ่าอยู่ทุกๆโอกาสที่หาได้ แต่ก็นะอย่างที่บอกว่า จาก enemy to lover ไปอ่านกันเอาเองแล้วกันนะว่าสองคนนี้เขาไปรักกันได้ยังไง สิ่งที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่านิยายแฟนตาซีเรื่องนี้สนุกมากๆเลยนะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม เหตุผล เหตุผลแรกนะคะฝ้ายรู้สึกว่า เนื้อหาเป็นอะไรที่คนอ่านอะเข้าถึงได้ง่าย ฝ้ายเองอะไม่ใช่คอแฟนตาซี เพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าเนื้อหาของนิยายแฟนตาซีอะมันเป็นอะไรที่แบบสลับซับซ้อนมีความเข้าใจยาก คือเขาจะมีโลกของเขาที่สร้างขึ้นมา แล้วก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่แบบ เราไม่ get แล้วเราก็เข้าไม่ถึงอะแต่เรื่องเนี้ยคือเขาทำให้เนื้อหามันเข้าใจง่าย เขาปูเรื่องขึ้นมาแบบเออใครอ่านก็ได้ ไม่ต้องมีพื้นฐานหรือว่า background ใดๆของความเป็นแฟนตาซีมาก่อนอะก็ สามารถ get ได้ง่ายๆอะคือเวลาที่เราอ่านหนังสืออะไรแล้วเราสามารถที่จะ relate กับตัวละครได้ เราสามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกของเขาได้อะมันทำให้เรายิ่งอินกับเนื้อหาเข้าไปอีกนึกออกไหมคือนางเอกในเรื่องเนี้ยไม่ได้มีความแข็งแกร่งใด ๆ เลยที่จะไปสู้ใครเขาในหน่วยขี่มังกรอะแต่ว่านางฉลาดมาก แล้วก็ใช้ความฉลาดของตัวเองอะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆอะแล้วพอเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เออเซ็กซี่ว่ะเจ๋งว่ะ เหตุผลที่สองนะคะ อย่างที่บอกไปว่าหนังสือเล่มนี้เป็นแฟนตาซีขี่มังกรใช่ปะก็จะมีแบบเออการพูดถึงมังกรอะเยอะมากๆ แต่ในนิยายแฟนตาซีอื่นๆ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับมังกรอะไม่ว่าจะเป็น Game of Thrones House of Dragon หรือว่า Harry Potter เองอะไฟรู้สึกว่ามังกรอะเป็นแค่ตัวประกอบในเรื่องอะคือไม่ได้เป็น main หลักในเรื่องอะแต่ว่าในเรื่องเนี้ยมังกรอะมีบทบาทเยอะมาก มีการแลกเปลี่ยน conversation มีการพูดคุยกัน คือมันทำให้เรามองเห็น character บุคลิกภาพต่างๆของมังกรแต่ละตัวได้อะมีทั้งความแบบน่าเกรงขาม มีความน่ากลัว มีความน่ารัก มีความกวนตีน คือมันครบรสมากเลยอะถ้าใครอ่านเรื่องนี้นะ เราจะหลงรักมังกรเลยอะเขาทำ personality ของมังกรออกมาได้แบบดีมากๆอะแล้วเหตุผลที่สามนะคะก็คือลักษณะการบรรยายเรื่องราวต่างๆในเล่มนี้คือเล่มขนาดเนี้ยไฟถือว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะเลยนะ เล่มหนามากๆ ห้าร้อย กว่าหน้านะ แต่คนเขียนนะคะก็คือคุณเรเบคก้ายารอสเนี่ยเขาสามารถที่จะบรรยายเรื่องราวออกมาได้แบบลื่นไหลมากๆ เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแบบ fast pace นะคะ ก็คือดำเนินไปแบบรวดเร็วมาก ไม่น่าเบื่อเลย คือบางเรื่องอะที่ถ้าเนื้อหามันเยอะมากๆอะเราจะเห็นว่าเนื้อหาบางส่วนมันจะเป็นแบบฟิลเลอร์อะหรือว่าส่วนเติมเต็มของเรื่องที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรใดๆอะแต่อันเนี้ยไฟรู้สึกว่าฟิลเลอร์ค่อนข้างน้อยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาที่แบบเข้มข้นอะที่ถูกแบ่งออกมาเป็นภารกิจย่อยๆในเรื่องอะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะติดตามต่อเรื่อยๆ เรายิ่งเป็นเล่มสองนะคะ ต่อจาก Fourth Wing ก็คือ Iron Flame เนี่ย อันนี้ก็คือสนุกมากเหมือนกันทุกคน ในส่วนของความ romance นะก็มีความแบบแซ่บมาก โดยที่มีการเอาแฟนเก่าของพระเอกอะเอามาใส่ในเนื้อเรื่องนี้ด้วย มันก็ยิ่งทำให้มีความแบบ <laughs> คือเป็นแฟนตาซีที่มีความเป็นมิตรมากๆนะคะ กับคนที่ชอบอ่านนิยายโรแมนติก แล้วคือแบบฉากรัก สิบแปด บวกอะบรรยายได้อย่างละเอียด เห็นภาพชัดเจน บรรยายกันไป ห้าหก หน้าฉ่ำๆไปเลย คือแบบอ่านไปจิกหมอนไปอะ เด็ดมาก โดยรวมนะคะ ฝ้ายรู้สึกว่า Fourth Wing กับ Iron Flame เนี่ย ถือว่าเป็นนิยายแฟนตาซีที่ทำเนื้อหาออกมาได้balance กลมกล่อมมาก ๆ คือต่อให้จะเป็นเนื้อเรื่องที่มี base เกี่ยวกับสงครามการต่อสู้อะแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเกินไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง <sighs> อูมามิมาก ตอนนี้ทั้งสองเล่มเนี้ยยังไม่มีแปลไทยนะคะ มีแต่ภาคภาษาอังกฤษ แต่ฝ้ายหวังมาก ๆ เลยนะว่าจะมีสำนักพิมพ์เอามาแปลเป็นภาษาไทย คือถ้ามีแปลไทยออกมาฝ้ายก็ซื้อภาษาไทยอ่านอีก สนุกมาก ๆ ค่ะทุกคน ภาษาไม่ยากนะ คือถ้าเกิดว่าอ่านแฮร์รี่เรารอดอะเรื่องนี้ก็อ่านรอดเหมือนกัน ขอบคุณที่ติดตามดูจนจบนะคะ เอาไว้มีเรื่องไหนน่าสนใจ เดี๋ยวฝ้ายจะมารีวิวอีกค่ะ บ๊ายบาย